วันนี้เราจะมาทำตัวประคองเกียร์หน้าและหลังกันนะครับ ตัวประคองเกียร์เนี่ย ว่าด้วยรูปร่างก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆจานนะครับ แล้วก็มีรูอาจจะมีรูเจาะมี การ รีโวลหรือว่าอะไรนิดหน่อยนะครับ แต่ก็รูปร่างโดยทั่วๆไปก็จะดูเหมือนจานแบนๆใบหนึ่งนะครับ ใช้ center line เพื่อทำการ revolve นะครับ หลังจากนั้นใช้เส้นปกติลาก ก็ใช้ Smart Dimension ในการกำหนดขนาดครับ ตัวนี้ขอแก้ไขตัวนี้เป็น 9 นะครับ ก็จะเห็นว่า ได้สัดส่วนออกมา ใกล้เคียงพอสมควรนะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง revolve ครับ ก็จะได้เป็น จานแบบนี้ออกมานะครับ จากนั้นเราก็มาเริ่มกัน ทำหน้านี้นะครับ แล้วก็เลือกสเก็ตนะครับ วาดวงกลมครับ ตัวนี้เนี่ยรัศมีอยู่ที่ 7.5 มิลลิเมตรนะครับ ตามแบบในหนังสือกับ ระยะห่างจาก จุด กลางวงกลมวงเนี้ยถึงวงหลักก็อยู่ที่ 18 มิลลิเมตรครับ จะเห็นว่ากระเถิบขึ้นไปนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นเราใช้ ตัวเนี้ยนะครับ สร้างเป็นสี่เหลี่ยมง่ายๆขึ้นมานะครับ แบบเลยขึ้นไปก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะทำการตัดตัวนี้นะครับ จากนั้นใช้ trim ครับ ตอบถูกครับ จากนั้นใช้คำสั่ง extrude cut นะครับ ตัดมันลงไป 5 มิลลิเมตรครับ แล้วก็มาเลือกที่ตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มาเลือก สเก็ตนะครับ แล้วก็เลือกวงกลมครับ เลือกจากจุดกลางตัวนี้เลยนะครับ ตั้งรัศมีไว้ที่เท่าไหร่ครับ ตัวนี้ใช้ center line นะครับ อยู่ที่เป็น dimension นะครับ อยู่ที่ 6 มิลลิเมตรครับ ตัวนี้ก็ใช้ extrude cut เหมือนกันครับ ตัดทะลุผ่านเลยครับ เลือกเป็น through all นะครับ ตอบถูก ก็จะได้เป็นลักษณะนี้ออกมานะครับ จากนั้นใช้คำสั่งเราจะใช้กับตัว circular pattern กันนะครับ เราก็สั่งให้มันโชว์ temporary axis ขึ้นมานะครับ เราก็ใช้ตัวนี้แค่ 3 ตัว feature เนี่ยเราก็เลือกวงกลมวงนี้กับพื้นตัวนี้นะครับ ตอบถูกครับ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้ออกมานะครับ จากนั้นก็ทำการตัดเจาะบริเวณนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ เลือกเป็น center rectangle นะครับ ใช้บนยอดนี้พอดีครับ Smart Dimension ครับ ตัวนี้อยู่ที่ 5 มิลลิเมตรกับ 2.5 นะครับ เราก็สั่ง Extrude Cut เลยครับ เลือกเป็น Through All เหมือนกันครับ จะเห็นว่ามันตัดผ่าทั้งหมดนะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ นั้นใช้คำสั่ง fillet ครับ อยู่ที่ 0.25 มิลลิเมตรนะครับ กับโจทย์สั่งให้ว่า fillet ในร่องที่เจาะทั้งหมดนะครับ ก็เป็นร่องนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอบถูกครับ ก็จะ fillet ออกมานะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง shell ครับ อยู่ที่ 1 มิลลิเมตรครับ เลือกพื้นผิวนี้เลยครับ ตอบถูกครับ ก็จะ shell ออกมาเรียบร้อยครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เรียบร้อย